พูดอย่างนี้
เฮ้ยพี่เมฆน้ำพริกปลากระป๋อง
พูดอย่างนั้นยังไงจงชอบพูดอย่างนั้น
อืม
แล้วพวกสองคน ถ้าเอาน้ำพริกปลากระป๋องก็เอาไปเลยสามคน
อืมยำกุนเชียงบัดกุนเชียง
หาว่า หาว่าพี่เนี่ยไปช่วย
เอาข้าวผัดกุนเชียงกันไหน
พี่เนี่ย
เออ
สามคน
หาว่า
ข้าวผัดกุนเชียงไปเลย
เขาหาว่าพี่เนี่ยไม่เชื่อเขาชอบไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยเอ้าก็อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วย้กันเนี่ยเนาะ
โอ
อืม
อืมอร่อย
นี่อร่อยวะนี่
ความหมายของเขาก็คือ เขาอยากคุยกับแม่ให้กลับ เขาจะให้แจโทรไปหาแม่ให้แม่พี่มารับกลับให้ได้ อืมแต่
เขาไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ว่างอะทำไงได้ อืม
อยู่ทางนี้ก็เป็นภาระเขากว่าอย่างนั้น
อืม
ช่างเขาเถอะ
อืม
ใครจะพูดอะไรก็
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอาจารย์มาจะคุยเก๋
เดินหนี
คุยว่า
คุยว่าเออบาง
แบบนี้แม็ก
พี่นะพี่ช่วยก็คือช่วยนะพี่ไม่นั่น
บางคนเขาบอกว่าผมเป็นภาระเขานะครับ
อืม
ใครหรอกอืม
เขาอยากให้ผมกลับนะฮะเขาบอกว่าคนอื่นกลับได้ก็ต้องกลับได้ประมาณนี้แล้วแม่ว่างที่ไหนล่ะ
อืม อืม
ญาติพี่น้องว่างที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเอฟถ่ายโจ้ ถ่าย จิ้ม
พ่อก็เลย
เออ
เนี่ยได้ได้
อะไรติ๊กติ๊ก ติ๊กโอ้ลมเย็นดีว่ะพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้มันก็อ่อนลงปุ๊
เราก็ต้องไปซื้อของมาศูนย์ ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ยประมาณวันที่
เขาบอกว่าอะไรนะพวกเธอกลับไปมันเงียบดีเขาว่าอย่างนั้นชอบอย่างนั้น
สามบอก
เออ แล้วแต่จะคิด
อืมเราว่า
เดี๋ยวนะ
แล้วศูนย์มันเป็นศูนย์ของคนตาบอดเงี้ย
ไปซื้อของใช
ศูนย์จงรักเหรอศูนย์
มันก็ ภาระเขา
้
นี้ศูนย์จงรักเหรอถามแค่นี้เนี่ย
ไปซื้อของใช้ก็
ถือเป็นบ้านของตัวเองไม่ได้
น่าจะตอนกลับ
ถือเป็นบ้านตัวเองไม่ได้เออดังยาก
อืม
มาแล้วก็แวะซื้อกุยด้วย
อืม
ซื้อใบมีดโกนเพิ่มเลย
อยากจะ
เออ
อืม
อยู่เงียบๆก็อยู่บ้านเห็นแล้วญาติพี่น้องก็ไม่รัก
ซื้อใบเออ ซื้อใบมีดโกนซื้อกางเกง
แม่
แต่ก็ต้อง
ใน
เขาไม่มีเนาะอย่างนั้น
ไปเดินห้างด้วยนะโอ้ยถ้าถ้ากลับไปไม่ได้เดินห้างคืออึดอัดแน่
ว่า
ขอพ่อไปเดินห้างด้วยสิ
ครับอยากไปเที่ยวสัตหีบครับอุ๊ย
นะมาเที่ยวบ้านเรามา
ไปเที่ยวค่ายทหารเอ้ยไปแล้วอ่ะ
กระเป๋าอยู่เปล่าเดี๋ยวค่อยเช็คกระเป๋า เพราะเตียงมันเลื่อนไง
กระเป๋าแล้วมันมาทั้งเรื่อง
ไม่เราก็นวดอยู่ดีอ่ะ
มาติ๊กติ๊ก
มันไม่เลื่อนหรอก
พี่พี่ดูพี่จะเป็นตัวอย่างขนาดกลับบ้านนะไปอยู่บ้านคนเดียวจะหายอยู่กับไก่กับหมา
อ่ะมันคว่ำเลย
คุยกับใคร
อย่าโดนโทรศัพท์
จ้ะ
โอ้ยโดนอยู่เลยแหละไม่ให้โดนไม่ได้หรอกโดนหล่นอีก
ตั้งกล้องอยู่เว้ย
เออ อุ๊ย
พรุ่งนี้ป้าเจี๊ยบ
อืม
เออเดี๋ยวป้าเงินก็กลับบ้านเอ้ยป้าเงินแกไม่กลับหรอกปีใหม่แกจะกลับช่วงสงกรานต์
อืม แกไม่กลับปีใหม่
กลับเชียงราย
อืม
ปีใหม่อะถ้า แกก็ส่วนใหญ่แกก็จะหยุดแต่มั้งต้อง
อืม
แต่ป้าเจี๊ยบอะไม่หยุดหรอก
ข้อความ คุณได้รับข้อความใหม่
อืม
อืม
ข้อความจิ๋มคุณได้รับข้อความใหม่
อืม
ไลน์มาอีกแล้ว
แต่พูดถึงกลับ
นี่ระ
อยากให้พ่อกลับอย่างนี้ดีนะป้าว่านะได้พักผ่อนนะเนาะ
ระยะเลยฮะ
ครับ
อืม
ใช่ดีแล้วอยากกินอะไรแม่ทำให้กินนะเนาะ
เนี่ย
มันก็ดีอยู่แล้วโจ้ อค่อยมาใหม่
นี่ไม่ค่อยได้กลับเข้าอะไรตอนนี้กลายเป็นคนไม่ได้กลับไปแล้ว
เรากลับเร็วเราก็ได้มาเร็วเนาะ
ใช่
ถ้าแม่อยู่พัทยาเธอก็ได้กลับอยู่
ได้อยู่แล้วอาทิตย์หนึ่งอ่ะเต็มๆอ่ะ
กลับเร็วก็ได้มาเร็ว
เออ
สบาย
กลับช้ามันก็รถติด
มาช้ายังไม่ค่อยชอบหรอก
มาช้ารถติดนะ
อืม
กลับช้าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถามพ่อแล้วแล้วพ่อจะมาเส้นไหนครับบ่อวินลูกแล้วโอ้โห
อืม เดี๋ยวพัทยาเขาต้องมาเส้นนั้นอยู่แล้ว
คุณได้รับข้อความใหม่ถึงแล้ว
แต่โอ้
ยัง
ไอ้เอ็น
เออ
พ่อห้ามมาทางพระธาตุนะครับนะรถติด
เดี๋ยวขอโหลดตรงนี้ก่อน